โอ้ถูสับเปล่าแล้วเคยถูกมาแล้ว โอ้ส่งบ้านนกดาวไว้นี่ ฮัลโหล ถึงแล้วอ่ะ
เออถึงแล้วเลยเนี่ยตั้งไว้ตรงไหนอะไรตึง
ตั้งไว้ที่อ่ะเดิมมาแน่อ่ะตั้งใจมัดแล้ว ใจมัดแล้วนะตั้งหมดอ่ะสามเส้นเรือ ตั้งไว้ที่ที่บอกเลยว่าอะไร ตั้งไว้ตรงนั้นเลยถึงเดียวอ่ะไปเลยเอง ช่วยใจไหม เนี่ยเนี่ยนี่กำลังลบไปเลยเลย โอเคโอเค
เออเนี่ยเนี่ยตั้งไว้ให้ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะเอาไว้จะไว้นี่ดับไว้ให้ ช่วยเลยตั้งไว้เรียบร้อยพลาดเลยได้มาเลยได้เลยตั้งไว้ให้เรียบร้อยไหมเลยเนี่ยดับไว้ว่า ตามจะว่าโบไว้เลยตามระดับมาเลยตั้งไว้เรียบร้อยมัดวัดระดับไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ นะ โอเคโอเคเนี่ยเดี๋ยวคอยเข้ามาเลยเลยนะเดี๋ยวผมไปก่อนกันนั้นเนี่ยเสร็จแล้วผมเสร็จแล้วผมเสร็จหน้าที่แล้ว กลับกลับกลับโอเคโอเคครับครับ
เออโอเคได้ได้นี่เดี๋ยวก็ล็อกบ้านไปแล่แล่ สวยแน่นะเออเออเออได้ได้ได้โอเคโอเคกันแค่เนี้ย อืมก็เลยบ้านเราสั่งไว้ทั้งสามเส้นเรือ เฮ้ย น้อยสั่งบ้านนกดาวนี่ไรอันนี้ เรานกดาวอะไรแบบนี้สร้างเส้นเรือ อ๋อไม่ใช่อะไรแบบนี้ นกดาวอะไรแล้ววันนี้ นกดาวทั้งสี่อะ โอ้ไม่ได้เรื่อง ต้องไปหาเจ้าของร้านไม่กัน ไม่บ้าน นกดาวกับนกน้ำเหมือนนี่ ไม่ได้เรื่อง